จังหวัดสระบุรีสนธิกำลังตำรวจ ทหาร ปกครองล้างบางแก๊งยานรก ตี๋หน้าพระลาน ยึด สอง ล้านเม็ด รวบยกครัวสามสมุนรับจ้างขนพร้อมของกลางมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท จากปฏิบัติการสนธิกำลังระหว่างตำรวจทหารและฝ่ายปกครองได้ปิดฉากเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ โดยสามารถสกัดจับทีมลำเลียงยาบ้าได้กว่า สอง ล้านเม็ดได้ที่ด่านตรวจอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี พร้อมรวบผู้ต้องหาได้ครบทีม สาม ราย เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการณกองกำกับการตำรวจภูธรอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนำ โดยพลตำรวจตรีชยานนท์ มีสติรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมด้วยนายบัญชาชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พลตำรวจตรีธรรมนูญชววนิช ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสระบุรี พันตำรวจเอกเกษดาวัชรานนท์ รองผู้บัญชาการกพจวสระบุรี และพันตำรวจเอกไกรสรศรีอัมพรผู้กำกับสสพจวสระบุรี พันตำรวจเอกวีรวุฒิดำสุวรรณผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาทว่าที่ร้อยตรีอากาศปานแย้มจากสำนักงานปปส ภาคหนึ่ง พันเอกสุพจน์สวัสดิพันธ์ผบขกทสปกนสส จากหน่วยข่าวกรองทางทหารพันเอกเอกรัฐเมธวัฒนานันท์รองผอรมน สระบุรี และนายมนัสพันธ์ดอนก้อนไพรในอำเภอพระพุทธบาท ร่วมแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดแก๊ง ตี๋หน้าพระลาน รวบผู้ต้องหาสามคนแบบยกครัวส่วนผู้สั่งการยังหลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
รอง ไกรบุญชวดตรงท่านรองผบตรครับ ได้สั่งการมาทาง ตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านพลตำรวจโทสุรพลแปลงบุตรนะครับให้กับผมกับทีมงานดำเนินการสืบสวน รายใหญ่รายสำคัญนะครับที่ลักลอบเข้ามาใน พื้นที่ตอนในก็คือในพื้นที่ภาคกลางนะครับก็คดีนี้ก็มีการสืบสวนมาในระยะเวลาหนึ่งนะครับก็จนกระทั่ง สืบทราบว่ามีแก๊ง ที่อยู่ในเขตอำเภอพระพุทธบาทนะครับที่มีการจับกุมในวันนี้นะครับทั้งสามคนก็มีพฤติการ ในการลำเลียง ยาเสพติดจาก พื้นที่ใน ภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็นำมาส่งให้กับทางผู้ค้า รายย่อยในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคหนึ่งชุดที่สองและเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยข่าวกรองทางทหารศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้สืบสวนขยายผลจากการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวนหลายคดีจนนำไปสู่การจับกุมนักค้ายาเสพติดและทีมลำเลียงยาเสพติดได้จำนวนมากทำให้ทราบว่ามีนายมนเทียนหรือตองนางสาวชนันทิดาหรือเค้ก และนายชัยรัตน์หรือกบมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนั้น มีพฤติการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากบริเวณภาคอีสานตอนบนลงมา ยังพื้นที่ภาคกลางโดยจะมีรถสำรวจเส้นทางขับนำหน้ารถขนยาเสพติด จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ โดยได้รับคำสั่งให้สืบสวนจับกุม และบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการสืบสวนติดตามความเคลื่อนไหวกลุ่มผู้กระทำผิดมาโดยตลอด ต่อมาในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มผู้ร่วมขบวนการของแก๊งนายพงษ์พัฒน์ ตี๋หน้าพระลาน ได้เดินทางไปรับยาเสพติดบริเวณภาคอีสานตอนบน โดยจะใช้รถยนต์ยี่ห้ออีซูซุมิวเอ็กซ์สีดำ เป็นยานพาหนะในการลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ภาคกลาง และมีรถเก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิแอตราสีแดงเป็นรถคอยสังเกตการด่านตรวจโดยใช้เส้นทางถนนหมายเลข สามสามสามสี่ ตทางเกษมอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี จึงประสานให้สถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาทตั้งจุดสกัดรถลำเลียงยาเสพติดที่บริเวณหน่วยบริการประชาชนตำบลทานเกษม ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมที่เหลือได้วางกำลังเฝ้าสังเกตการณ์ตามเส้นทางหลัก และรอเพื่อจะสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดในครั้งนี้ จากปฏิบัติการสนธิกำลังระหว่างตำรวจทหารและฝ่ายปกครองได้ปิดฉากเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ โดยสามารถสกัดจับทีมลำเลียงยาบ้าได้กว่า สอง ล้านเม็ดได้ที่ด่านตรวจอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี พร้อมรวบผู้ต้องหาได้ครบทีม สาม ราย เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการณกองกำกับการตำรวจภูธรอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนำ โดยพลตำรวจตรีชยานนท์ มีสติรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมด้วยนายบัญชาชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พลตำรวจตรีธรรมนูญชววนิช ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสระบุรี พันตำรวจเอกเกษดาวัชรานนท์ รองผู้บัญชาการกพจวสระบุรี และพันตำรวจเอกไกรสรศรีอัมพร ผู้กำกับสสพจวสระบุรี พันตำรวจเอกวีรวุฒิดำสุวรรณ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาทว่าที่ร้อยตรีอากาศปานแย้ม จากสำนักงานปปส ภาคหนึ่ง พันเอกสุพจน์สวัสดิพันธ์ ผบขกทสปกนสส จากหน่วยข่าวกรองทางทหารพันเอกเอกรัฐ เมธวัฒนานันท์ รองผอรมน สระบุรี และนายมนัสพันธ์ดอนก้อนไพรในอำเภอพระพุทธบาท ร่วมแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดแก๊ง ตี๋หน้าพระลาน รวบผู้ต้องหาสามคนแบบยกครัวส่วนผู้สั่งการยังหลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้านครับ ครับ คนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นคนสั่งการสองคนผัวเมียครับ อะไรนะครับ ชื่อตีครับครับ กับแฟนสาวครับ แล้วก็สั่งการมาให้ทีมสระบุรี ซึ่งสั่งมาที่พ่อเขาจัดทีมขึ้นไปรับยาในพื้นที่ของชายแดนครับ
ลูกบังเกิดเกล้า สั่งพ่อ
สาลูกลูกสั่งพ่อครับ ลูกสาวครับนำจะให้พ่อหกหมื่นครับ ส่วนคนขนที่เสี่ยงมากจะได้ แสนหกถึงสองแสนครับ
ไอ้อีกสองคนล่ะครับ
อีกสองคนก็เป็นคนขับรถของยาเสพติดครับ
อ๋อจ้างต่างหาก
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นครอบครัว
ไม่ไม่อันนั้นคือเป็นคนที่รู้จักกับแฟนอีกทีแฟนรู้จักกับลูกสาวเขาอีกทีครับ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนครับ
แล้วอีกคนนะครับ
อีกคนก็เป็นแฟนกันครับสองขับที่ขับรถลำเลียงยาเสพติดที่ใส่ใส่ยาเสพติดที่เป็นกระเป๋ามา กระเป๋าเดินทางครับ
ก็มีพ่อกับลูก
ครับ
สองคน
ครับ
ส่วนในเรื่องของเส้นทาง
ในเรื่องของเส้นทางตอนนี้คือเขาจะพยายามใช้เส้นทางรองในการลำเลียงยาเสพติดเพื่อหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นของเจ้าที่ตำรวจครับ ตอนนี้ก็คือกลางคืนมันจะเป็นลักษณะเด่นของพฤติกรรมของพวกเขาแล้วก็ ทีมที่เขาไปเอาก็คือเขาได้ของเสร็จเขาก็จะตีลงมาเขาจะมามาเดินทางกลางวันเปลี่ยนแผนยุทธการใหม่เพราะว่ากลางวันมันจะวิ่งปะปนกับรถชาวบ้านมันจะไม่เด่นครับแล้วก็ทำให้การสกรีนของเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ในการดำเนินการสืบสวนยากครับ
ที่ชื่อแก๊งครับ
มีครับตีตีหน้าพลานครับ
ตีหน้าพลาน
ปลายทางในพื้นที่ตอนในครับแต่ว่ายังไม่ทราบว่าไปส่งจังหวัดไหนเพราะว่าต้องลองตีเป็นคนสั่งว่าให้เอารถไปจอดไว้ตรงไหนครับ แล้วก็จะมีทีมของเขามาเอาเองครับ
หน้าพลานดังยัง
ครับ
เป็นผู้ต้องหาด้วย
อ่าตีเป็นผู้หายาเสพติดแล้วก็หนีไปอยู่ประเทศประเทศเพื่อนบ้าน ยังจับตัวไม่ได้ครับ
ส่วนส่วน
เก้าเก้าเก้า
ตราเนี่ยผมเห็นว่ามีสีแดงกับสีน้ำเงิน มีมันมันมีความหมายไหมครับ
ปปสคืออย่างนี้ครับ ตราสีแดงหรือสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ว่า ในสิ่งที่ออกมานะครับในพื้นที่ที่ออกมานะเพียงแต่ว่าให้รู้ว่ามาจากที่ไหน นะครับก็เหมือนกับบริษัทผลิต จะผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นสินค้าเดียวกันแต่ คนละบริษัทคนละที่
มีสีแดง
ก็จะสแตมป์
สีแดงไม่มี
ครับยาลิสเหมือนกัน ครับ
ไม่มีมีสีแดงป่ะมันมาคนละที่ไง
ใช่
มาคนละที่เหรอ
มารวมกันมารวมกัน
โก้ด้วยกัน เปลี่ยนที่หมึกเปลี่ยนที่หมึก
อ๋อมีมีมัดย่อยใน
มัดย่อย สองพัน
อ๋อเนี่ย
อ๋อเนี่ยสองพันสองพันไอ้ก็สองหมื่น เฮ้ย
พันหมื่นหนึ่ง
เออหมื่นหนึ่ง
พันห้าห่อห่อละหมื่นเนี่ย
เออไอเนี้ยไอเนี้ยหมื่นหนึ่งสองร้อย
ปกติมันจะห่อแค่นี้แต่วันหน้า
ประชาชนพบเบาะแสหรือว่าเห็นการขนย้ายเนี่ยสามารถแจ้งได้ที่ไหนครับ
หนึ่งสามแปดหกครับสายด่วน
จะด่วน
งานปปสหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ นะครับของ คิดไม่ออกหนึ่งคิดไม่ออกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วถ่ายคลิปไว้ส่งคลิปได้ในทางไหน
ได้หมดครับได้หมดครับมันเดี๋ยวนี้มีช่องทางในของทางรัฐ มันจะมีแอปพลิเคชัน
ที่หนึ่งสามแปดหกนี่จะโทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์ได้ด้วยแล้วเดี๋ยวนี้มีทางทางรัฐครับเปิดเข้ามา
โทรหนึ่งสามแปดหกได้เลย
ใช่ครับโทรได้เลยครับ
จริงหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งง่าย
คิดไม่ออกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งมีตำรวจปฏิบัติไง
ครับ
ครับโอเคครับครับ
ครับ